สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกการโกงครั้งยิ่งใหญ่ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อโกงกันมากแก้ยังไง ต้องเพิ่มโทษประหารเลยหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงเร็วๆนี้ดูเหมือนว่าจะมีกรณีการโกงครั้งใหญ่ๆระดับพันหรือว่าหมื่นล้านบาทเกิดขึ้นมากในสังคม และคนที่โกงก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและมีเงินมาก บางคนอยู่ในระดับซุปตาหรือมหาเศรษฐี นอกจากนั้นก็เป็นทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าเกิดอะไรขึ้น และจะแก้ไขกันอย่างไร ก่อนที่จะตอบคำถามนั้นมาทบทวนกันว่าทำไมคนจึงโกงเสียก่อน คำตอบของผมก็คือ คนนั้นมียีนโกง มียีนโกงกันทุกคน เพราะคนที่ไม่โกงเลยตั้งแต่สมัยหมื่นปีแสนล้านนั้น ตายหรือสูญพันธุ์กันไปหมดแล้ว มนุษย์ที่เหลือรอดอยู่นั้นจะต้องมียีนโกงกันทุกคนถึงจะเอาตัวรอดได้ และนี่ก็เป็นเหมือนกับยีนอื่นๆที่ติดอยู่กับตัวมนุษย์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อย่างเช่นยีนโลภ ยีนโกรธ ยีนหลง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ยีนเห็นแก่ตัว ที่เป็นยีนตัวแม่ของทุกยีนที่กล่าวถึง แน่นอนว่าคนก็ยังมียีนที่ไม่เห็นแก่ตัวอยู่ด้วย แต่ว่ามันจะน้อยกว่า เช่นเดียวกับยีนที่ไม่โกงและอื่นๆที่จะกระตุ้นให้คนเราทำและแสดงออกให้เพื่อนมนุษย์เห็น เพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่กับคนอื่นๆถึงจะเอาตัวรอดได้ เราจะต้องแสดงตนว่าเป็นคนดี ซึ่งต้องไม่โกง หรือถ้าโกงก็ต้องพยายามไม่ให้ถูกจับได้ ในเมื่อคนมียีนโกงอยู่ในตัวทุกคน คนจะโกงเมื่อไหร่และโกงแค่ไหน หรือคนที่จะโกงนั้นจะต้องเป็นคนที่มีสันดานโกง หรือมียีนโกงมากกว่า หรือแรงกว่าคนอื่นหรือเปล่า มีไหมประเภทที่ว่าเป็นคนดีจริงๆที่ไม่โกงเลย หรือคนที่เก่งหรือรวยมากอยู่แล้วที่จะไม่โกงเลย คำตอบของผมจะเป็นเรื่องของหลักการที่สามารถอธิบายหรือตอบคำถามเหล่านั้นได้ ข้อแรกก็คือ คนจะโกงก็ต่อเมื่อเขาประเมินแล้วว่าผลตอบแทนที่จะได้รับหากโกงสำเร็จจะสูงมากพอเมื่อเปรียบเทียบกับความมั่งคั่งของตนเอง ในขณะที่ความเสี่ยงจากการถูกจับได้ และโทษทัณฑ์ที่จะได้รับมากน้อยแค่ไหน นี่ก็คือ Risk Reward Ratio หรือสัดส่วนผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยง ที่นักการเงินใช้ในการประเมินว่าจะลงทุนกับตราสารการเงินต่างๆ อย่างเช่นพวกหุ้นและพันธบัตรหรือไม่ พูดง่ายๆ เงินที่จะได้รับนั้นคุ้มค่าที่จะโกงหรือไม่ ถ้าเขาวิเคราะห์แล้วว่าโกงแล้วจะได้เงินน้อย เช่นได้แค่ 1-2 ล้านบาท แต่ความเสี่ยงจะต้องติดคุกสูงและหนัก เขาก็จะไม่โกง ตรงกันข้าม ถ้าโกงแล้วได้เงินมาก เช่นในกรณีของการปั่นหุ้นหรือซื้อขายหุ้น หรือหลอกลวงคนเข้ามาเล่นแชร์ลูกโซ่ที่อาจจะทำให้ได้กำไรเป็นร้อยหรือพันล้านบาท แต่โอกาสถูกจับน้อย หรือถึงจะถูกจับได้ก็อาจจะถูกลงโทษไม่แรง แบบนี้คนก็จะทำ อย่างไรก็ตามนี่ก็นำมาสู่เงื่อนไขข้อที่2 นั่นก็คือ คนจะโกงจะต้องมีความสามารถหรือมีกำลังพอ หรือมีพลังที่จะทำได้ และต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เอื้ออำนวย ซึ่งในปัจจุบันผมคิดว่ามีอยู่ 2 ประเด็นก็คือ ข้อแรก เทคโนโลยีดิจิทัลที่เกี่ยวกับการโอนเงิน และสื่อสังคมที่ก้าวหน้ามาก ที่สามารถโกงเงินจากคนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และข้อ 2 ก็คือ เรื่องของกฎหมายและกฎเกณฑ์ต่างๆ รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ และตามไม่ทันความก้าวหน้าของการโกง ซึ่งทั้งสองประเด็นนั้นทำให้ผลตอบแทนของการโกงสูงขึ้นมาก ขณะที่ความเสี่ยงของการถูกจับและโทษที่ได้รับอยู่ในระดับเท่าเดิม หรือลดลง ผลก็คือธุรกิจการโกงโตระเบิดอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน เรามาดูตัวอย่างของการโกงสัก 2-3 เรื่องที่เป็นการโกงยอดฮิตที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เรื่องแรกก็คือ การปั่นหุ้นด้วยการ corner หุ้นที่คนทำกวาดซื้อหุ้นที่มี free float หรือมีหุ้นหมุนเวียนในตลาดน้อย อย่างเช่นมีแค่ 25-30% ของหุ้นทั้งบริษัท จนเกือบหมดตลาด ส่งผลให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปแรงมากขนาดหลายเท่าตัวในเวลาแค่ไม่กี่เดือน หรือแค่ปีหรือ 2 ปี และเป็นราคาที่แพงผิดปกติมาก ผลตอบแทนที่ได้รับจากการ corner หุ้นมักจะสูงมาก การทำกำไรระดับพันล้านบาทในระยะหลังๆเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะระดับมูลค่าหุ้นทั้งบริษัทเพิ่มขึ้นมาก บางตัวที่ใหญ่จริงๆอาจจะขึ้นไปถึงล้านล้านบาท ตัวที่รองลงมาบางทีก็มี Market Cap หรือมูลค่าตลาดของหุ้นสูงขึ้นไประดับหมื่นหรือแสนล้านบาท แต่ความเสี่ยงที่จะถูกจับได้และถูกลงโทษตามกฎหมายกลับไม่มี เพราะไม่มีกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ที่บอกว่าการ corner เป็นสิ่งที่ผิดหรือห้ามทำ ความเสี่ยงเดียวที่มีอยู่ก็เหมือนว่าจะเป็นเรื่องของการที่ corner แตก หรือราคาหุ้นถล่มทลายก่อนที่จะทำการขายหมด อย่างไรก็ตามโอกาสที่เขาจะขาดทุนก็มักจะน้อยมาก เพราะเขามักจะขายทำกำไรได้ก่อนที่จะเกิดหายนะของหุ้น ดังนั้นการโกงด้วยการปั่นหุ้นด้วยการทำ corner จึงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสหรือมีตัวหุ้นที่เข้าข่ายสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ คนที่จะทำได้ต้องเป็นคนที่มีพอร์ตขนาดใหญ่ และบางทีก็ต้องมีฝีมือและบารมีมากพอที่จะทำ ต้องมีคนที่เกี่ยวข้องเช่นนักวิเคราะห์และสื่อช่วยสนับสนุนเป็นต้น ตัวอย่างการโกงเรื่องที่2ก็คือการหลอกลวงให้ลงทุนซื้อขายหุ้น เหรียญดิจิทัล และตราสารการลงทุนต่างๆ ผ่านการโฆษณาทางสื่อสังคม อย่างเช่น LINE หรือ Facebook สำหรับคนที่ต้องการลงทุน แต่ยังไม่มีความรู้เพียงพอ วิธีการก็คือการชักชวนโดยการแอบอ้างบุคคล หรือนักลงทุนที่มีชื่อเสียง หรือแม้แต่หน่วยงานเช่นตลาดหลักทรัพย์ว่าเป็นคนที่จะให้ความรู้ และแนะนำการลงทุนที่สามารถทำกำไรได้อย่างสูงและแน่นอน พอเหยื่อหลงกลเข้าไปติดต่อ ก็จะถูกหลอกให้โอนเงินเพื่อเข้าไปลงทุนในแพลตฟอร์มของคนโกง ซึ่งจะถูกโกงไปจนหมด ความเสี่ยงของคนโกงด้วยวิธีนี้ค่อนข้างจะต่ำ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมีฐานะที่เป็นเว็บไซต์อยู่ในต่างประเทศ เจ้าของบัญชีที่ใช้รับเงินจากเหยื่อในเองนั้น ก็มักจะเป็นบัญชีม้าที่คนโกงจ้างคนที่อาจจะไม่รู้เรื่องราวอะไรไปเปิดไว้ เพื่อให้คนโกงรับและโอนเงินออกไปอย่างรวดเร็ว และทางการจับไม่ได้ และด้วยการโกงวิธีนี้ทำได้ง่ายและไม่ต้องอาศัยทุนในการทำมาก จึงมีคนทำกันมากมายนับเป็นร้อยๆราย อย่างไรก็ตามผลตอบแทนก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการหลอกลวงผู้คนว่าคนทำเก่งแค่ไหน และเงินที่ได้รับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหลักร้อยล้านบาทเท่านั้น ตัวอย่างที่ 3 ที่เป็นการโกงที่ High Profile หรือดังมากในช่วงเร็วๆนี้ เพราะเกี่ยวข้องกับดาราและเหล่าเซเลบทั้งหลายก็คือการโกงที่เป็นแนวแชร์ลูกโซ่ ซึ่งการชักชวนให้ลงทุนในสิ่งของที่ไม่มีตัวตน หรือไม่มีค่า แต่ได้ผลตอบแทนที่ดีมากแต่ผลตอบแทนนั้นมาจากการดึงเงินลงทุนจากนักลงทุนคนใหม่ มาจ่ายให้กับนักลงทุนคนเก่าเป็นทอดๆ คล้ายๆกับลูกโซ่ที่คล้องต่อกันมาเป็นพรวน การโกงด้วยวิธีแชร์ลูกโซ่นั้น มักจะได้ผลตอบแทนที่สูงและเร็วมาก เนื่องจากเหยื่อจะดึงดูดเหยื่อรายใหม่ให้เข้ามาลงทุน เพราะตนเองจะได้ผลตอบแทนจากเหยื่อรายนั้นด้วย และด้วยประสิทธิภาพของสื่อสังคมในปัจจุบัน การดึงดูดหรือชักจูงคนโดยเฉพาะจากดาราและคนที่มีชื่อเสียงก็ทำได้ง่าย ความเสี่ยงของการถูกจับและโดนลงโทษในกรณีของแชร์ลูกโซ่ ดูเหมือนว่าจะสูง แต่วิธีการของแชร์ลูกโซ่ยุคใหม่กับวิธีการค้าขายแบบการตลาดหลายชั้นที่ไม่ผิดกฎหมายนั้น ใกล้เคียงกันมาก สิ่งที่ต่างกันก็อาจจะเป็นแค่สินค้าที่ขายนั้นมีค่าหรือไม่ ถ้าเป็นสินค้าที่มีค่ามีความต้องการจริงของจากผู้ใช้ ก็ถือว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่และไม่ผิดกฎหมาย ประเด็นก็คือคนที่ทำก็อาจจะตีความว่าสินค้าของตนนั้นมีค่า สามารถรักษาหรือให้ประโยชน์แก่ผู้ใช้จริง อย่างน้อยก็ทางด้านจิตใจ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกับสินค้าของบริษัทอื่นที่ทำมาช้านาน โดยที่ไม่มีความผิด และดังนั้นก็ไม่เสี่ยงที่จะถูกจับ วิธีที่จะแก้ไขไม่ให้มีการโกงกันมากในสังคมนั้น ผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการปรับกฎหมายและกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่จะทำให้การโกงทำได้ยากขึ้น ตัวอย่างเช่น การปั่นหุ้นด้วยวิธีการทำ corner หุ้นนั้น ก็ต้องไม่ให้ทำได้ง่าย เกณฑ์เรื่องแชร์ลูกโซ่ก็ควรที่จะชัดเจนเป็นต้น ส่วนเรื่องของการโกงผ่านสื่อดิจิทัลนั้น รัฐก็ควรจะต้องมีหน่วยงานที่คอยตรวจสอบตั้งแต่แรกว่าเว็บหรือสื่อไหนโกง ก็ต้องรีบจัดการทันทีเป็นต้น ประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะต้องปรับ risk reward ratio ของการโกงทุกเรื่อง นั่นก็คือทำให้ผลตอบแทนที่จะได้รับจากการโกงต่ำลง และเพิ่มความเสี่ยงจากการถูกจับ และการลงโทษจากการโกงสูงขึ้น ซึ่งนั่นก็จะทำให้การโกงและการคอร์รัปชันของไทยลดลงอย่างถาวรด้วย พูดถึงเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงการโกงครั้งมโหฬารหลายแสนล้านบาทของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นเวียดนาม ที่กำลังถูกตัดสินให้ประหารชีวิตว่า อนาคตคงไม่มีใครกล้าทำอีก เพราะความเสี่ยงของการโกงในตลาดหุ้นเวียดนามนั้นสูงลิ่วถึงชีวิต ได้เงินเท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม ก็จบไปแล้วนะคะกับการโกงกันมากแก้ยังไง ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ แน่นอนว่าการจะสกัดการโกงในบ้านเราสิ่งที่ต้องทำก็คือการเพิ่มโทษให้หนัก ในมุมมองของจิม เพิ่มโทษให้หนักเอาแบบนี้เลยไหมคะ เอาเริ่มตั้งแต่จับได้ว่าคนนี้กระทำผิดข้อหาฉ้อโกง ก็ยึดทรัพย์ไว้ก่อนเลยรอจนกว่าจะตัดสินถูกหรือผิดในชั้นศาลอะไรก็ว่ากันไปแต่ยึดทรัพย์ไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการหนีแล้วก็ ป้องกันการดึงเงินต่างๆที่เขาโกงไปเนี่ยไปกระจายไปสู่เหรียญหรือไปทำอะไรไหนในหลายรูปแบบก็ว่ากันไปนะคะ แต่ทางนี้เรายึดทรัพย์ไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยถ้าตัดสินว่าผิดจริงก็จะได้นำเงินนั้นมาจ่ายชดเชยให้กับคนที่โดนโกงว่าอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ขั้นสูงสุดของโทษของเราสิ่งที่ควรจะมีก็คือการประหารชีวิตอย่างเวียดนาม อันเนี้ยจะทำได้หรือเปล่า ในมุมมองนี้ทุกท่านคิดเห็นเป็นยังไงคะ เพราะว่าเอาจริงๆอย่างเคสที่เวียดนามเนี่ยนางเจืองไมหลันนะคะ มหาเศรษฐีชาวเวียดนาม เคยดำรงตำแหน่งประธานบริษัทวันทิงฟัดธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่เลยทีเดียว อาจจะต้องโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตเลย เพราะว่านางเจืองไมหลันกับพวกอีก 85 คน เขาถูกกล่าวหาค่ะว่าฉ้อโกงเงินจากธนาคารพาณิชย์ไส้ง่อน Commercial Bank หรือว่า SBC เป็นเวลานานกว่า 10 ปีเลย อันนี้สร้างความเสียหายมูลค่ากว่า 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่ามากกว่าล้านล้านบาทนะคะ อันนี้ถือเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามอย่างที่อาจารย์บอก แล้วท่านผู้ฟังคิดว่าบ้านเราเนี่ยควรเพิ่มโทษแบบไหน ถึงจะจัดการไม่ให้เกิดฉ้อโกง ปั่นหุ้นในบ้านเราได้อย่างเด็ดขาด คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะ วันนี้จิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ